รูปยังไม่กลับแต่ตัวกลับมาแล้ว
เออ
นานๆทีนานๆทีจะได้เที่ยวฮะแล้วก็ก็คือชีวิตประจำวันที่แบบไม่ค่อยถ่ายรูปอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นรูปที่มันค้างจากญี่ปุ่นมามันก็เลยยังกองอยู่ทุกวันนี้นี่ยังไม่หมดนะฮะเดี๋ยวยังยังจะไปญี่ปุ่นต่ออีก <laughs> เดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวลงอีก
มี เออ ไปกี่
ใช่ครับ
ทริปนี้ไปมากี่วันเลย
ไปมากี่วันคะเลสนาน
ไปประมาณแปดวันได้ครับใช่ครับ
ได้รูปมากี่พันครับ
โอ้โหเยอะมากเยอะมากเพราะว่าไปรอบนี้ก็คือกะไปพักผ่อนเต็มที่วันๆก็ไม่ทำอะไรครับกินกับถ่ายรูปแค่นั้นใช่
อืมหลายๆคนบอกว่าลิศขายของเก่ง
แล้วก็มีโอกาส
เขาบอกว่าขายของ
โชว์ โช
เนาะ
เก่งเอะอะถอดเสื้อแช่น
ว์
ยังไง้
ำเอะอะ
อ่ะ
คะทำไมต้องขนาดนั้นเลยคะลิศ
โชว์อะไรอย่างงี้เออ
คือต้องบอกก่อนว่าจุดประสงค์ที่จะไปรอบนี้คือตั้งใจแบบคือไปฤดูหนาวแล้วหิมะมันตกแล้วการแช่ออนเซ็นจะเป็นอะไรที่ฟินมากครับแล้วก็บังเอิญว่าออนเซ็นมันเป็นแบบที่
อืม
private พอดีแล้วก็เลย
ค่ะ
<laughs> ถ่ายรูปได้ก็เลยได้ไอเดียในการถ่ายรูป
โอกาสอ่ะ
เออ
ครับก็เลย
เออ
ถ่ายลงหน่อยละกันอะไรเงี้ยครับอืม
ค่ะ
สมแล้วก็ขายของเก่งของเรา
ก็นิดนึงครับนิตยสารอะไรติดต่อมาได้นะ
ช่วงนี้ดูไม่
<laughs> ยังไม่เคยถ่ายครับยังไม่เคยถ่าย
ดูไม่เขินแล้วไหมคะพี่ลิคะดูไม่ค่อยเขินแล้ว
อะไรนะฮะ
<laughs> เวลาลง
มันก็คงเกินจุดเขินมาแล้วมาคือใครดูไอจีดิสแล้วเลื่อนลงไปดูเรื่อยๆมันก็
เยอะ
มันก็มีเรื่อยๆอะฮะก็
เออค่ะ
นิดนึงอะนะฮะอุตส่าห์ทำมาอุตส่าห์เล่นมานะฮะก็เก็บไว้ดูคนเดียวก็ไม่รู้จะทำไมนะฮะก็
ได้เข้าไปอ่านคอมเมนต์ไหมคะคอมเมนต์เขาสนั่นเหมือนกันจ้ะ
ทำไมฮะ อ๋อก็อ่านบ้าง
อยากกระโดดน้ำกับคุณหมอเลยค่ะ
<laughs> ก็อ่านอ่านอ่านบ้างครับอ่านบ้างก็ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับก็ นะก็เดี๋ยวลงให้ดู
ตั้งใจฟิตหุ่นเพื่อไปงานนี้โดยเฉพาะเลยนะ
อ๋อไม่ครับของเดิมมีอยู่แล้วครับ
มี
เออ
ที่ตรงนี้ก็ถอดออกได้เลย
อ๋อ
อ๋อ
มีเหมือนกันหมดเลย <laughs> เราเล่นเราเล่น
ต้นทุนดีอยู่แล้วไม่งาน
ไม่ใช่ก็คือเหมือนกับว่าก็เอ่อด้วยแสงและเงาช่วยด้วยแหละมั้งครับอืมเวลาถ่ายรูปก็ให้คนถ่ายเขาก็ดูให้หน่อยอะไรเงี้ย
อืม ค่ะตอนนี้คือพอใจกับรูปร่างตอนนี้หรือยังคะลิศ
ใช่ครับ อ๋อก็พอใจครับเพราะว่าเอ่อริทตัวใหญ่กว่านี้ไม่ได้แล้วหมายความว่าถ้าถ้าบึกกว่านี้หรือว่า เออมันจะเป็นเตี้ยล่ำอ่ะคือริทไม่อยากเป็น <laughs> ริทไม่อยากเป็นอย่างนั้นคือตัวริทได้แค่นี้แหละพอแล้วนะครับใช่
พยายามให้ลีนนะตอนนี้ควบคุมอาหารหรือใดๆไหมคะ
ใช่เน้น เน้นลีนมากกว่าใช่ครับก็
เน้นควบคุมอาหาร
จริงๆก็ไม่ได้ควบคุมอาหารนะครับแต่เป็นคนที่กินน้อยแล้วก็
อืม
อ้วนอ้วนยากอยู่แล้วก็เลยก็เลยโชคดีไปใช่ครับอืม
ค่ะ งานถอดเสื้อมานี่ได้หมดเลย
ก็ยัง
ก็ลองติดต่อไปถ่ายนิตยสารดูนะครับขายงานไปเองนะ
แต่ถ้าถ้าถ้าแบบเล่มไหนหมวดไหนเขาติดต่อมาเราโอเคพร้อมรับหรือว่ามี
ติดต่อได้ไหม
หรือว่ามี limit นะมี
มาเถอะ
limit ว่าต้องได้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ก็มี limit ครับมี limit อาจจะไม่ถึงขั้นกางเกงในครับ
อืมแต่ถอดหมดได้
ก็ไม่กาง
อ๋อ
<laughs> เดี๋ยวนะ ถอดหมดคือเกินกางเกงในไปอีก
อ๋อข้างบนข้างบนอ๋อ
อ๋อข้างบนได้โอ้ในไอจีขนาดนั้นแล้ว
อ๋อ <laughs>
โอ้ในนิตยสารจะเหลืออะไรล่ะครับก็ได้ครับก็ลองลองลองดูอยากลองเหมือนกันเพราะยังไม่เคย
เหนื่อย
ใช่ครับอืม
ในไอจีนี่ของจริงล้วนๆเลยงดงดแต่งงดแอป
มีหรือยัง รีทัชไหม
ของจริงครับเพื่อนๆก็ชอบมาถามว่าแบบใช้แอปหรือเปล่านะครับ
อ่า
เออ
ริทก็เอามือเขามาจับรูปเลยฮะก็จะได้รู้ว่าจริงไหม
อื ม
เออดูดูฟิล์มฟิล์ม
รูปไหม รูปไหม
อย่าสิ อย่าสิพี่คิดอยู่นะ
เออ
อ๋อ
เหมือนเหมือนนุ่มฟิล์ม
แล้วเราอะขยันไปแซวฟิล์มธน
ฟิล์มก็มาแซว
อ๋อ
ภัทรจังเลยเรื่องแบบ
อะไรอย่างงี้ด้วย
สนสนิทสนิทกันนะฮะช่วงหลังๆเพราะว่าอ่าผู้จัดการเขากับริทแบบสนิทกันมาก่อนอยู่แล้วแล้วพอน้องเขามาก็เลยแบบแซวเขาเพราะน้องเขาก็ไม่เบาเหมือนกันฮะเออ
ถอดในสีใด
มาหยอกกันขอลงขอดูอะไรกันกลางไอจงไอจีอะไรอย่างเงี้ยมัน
ๆเออ
หยอกกันเล่นนะหยอกกันเล่นก็ไม่มีอะไรเพราะว่า
เออ
เขาก็แบบหุ่นดีอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็แบบก่อนหน้านี้เคยแบบชวนกันฟิตเนสอะไรเงี้ยแต่หลังๆเขาเริ่มแบบไปฟิตคนเดียวไม่ชวนริทอะไรเงี้ยฮะก็เลยแบบว่าแซวๆเขาเล่นเวลาเขาไปฟิตเนสคนเดียวไม่ชวนอะไรเงี้ยอืม
แต่อยากดูจริงๆอ๋อ
อะไรนะเห็นแล้วครับ ใช่ฮะ ไม่ถึงอะไรนะ ฮะ
สิบแพ็คสิบแพ็
อ๋อ
แย่สิแย่เออ
ค
เวลาไปงงไปงานเขาก็แบบถอดเสื้อตรงนั้นแหละแล้วก็ แล้วเออโอเคก็เหมือนกับที่เขาถ่ายลงนั่นแหละฮะเหมือนกัน
ค่ะ ของเขากับของฤทธิ์นี่ใคร
ของเขาหมายถึง
ปั๊บปั๊บปั๊บ ซิกแพคสิ
อ๋อ
แท็กซิกแพคเขาซิกแพค
คุณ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 
ครับหน้าท้องเนาะอ๋อ
เราอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็น่าจะใกล้ๆกันมั้งครับแต่เขาจะตัวใหญ่กว่าใช่ครับ